เพิ่นเว้าเด้อเลยน่ะยุ้ย เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาอยู่บ้านหลังนี้เมียบ่ใครอยู่บ้านว่าซั่น
นั่น
เมียสอดแกงทุกมื้อว่าซั่น
นั่น ว่าจั่งใดก็ปีนี้เป็นไปหลายแม่นบ่ครับ
เป็นไรเป็นไรปีนี้
อ่า
เขา ตกมาปีนี้เป็นไรแล้ว
เออ
บวงมา บวงมา แกล้งโคโล
ลูกๆเพิ่นหลายเด้ เนาะ
ความจริง
ตะกี้กับมึงหมักอ้วม
ความจริง
ไม่ได้รับไม่ได้นอน
คนละคนคนละคนคนละคน
คุ้มกินแตะเหลา
สวัสดีครับ
พริกหวาน
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม
พี่จะสัวหวานได้ด้วย
อุ้มลี่อภินันท์ครับผม ตอนนี้อยู่ที่ บ้านสวนนิลุยนะครับผม
ใส่เบ็ดป่าแล้วหนานี่เนาะ
พี่ยุ้ยนิลุยชาแนลครับ
มาครับพี่น้องครับ
กินข้าวครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ข้าวเช้า บรรยากาศดีครับพี่น้องตอนนี้ฝนริน
บรินแล้วครับ
เริ่มตกแล้ว
ตกแล้ววันลิ้นแล้ว
เมื่อเช้าอากาศกำลังเย็นๆนะเย็นสบายครับพี่น้อง
ลูกว่านหลังไหนลูกว่านหลังไหน สายญาติด้วยพี่ ก็มานอนอยู่แล้วมันกระบางสบายแต่ไม่ควรเนาะ
สวัสดีค่ะ
กินข้าวครับพี่น้อง เนี่ยโอ้แสบแจ่วบองนี่ยังนี่ แจ่วบองนี่ใช่ไหม นี่หอดอย่างก้อยนะครับก้อยก้อยแบบอันลิ้นฟ้า ก้อยลิ้นไหม
ก็หลับนกของเขากันเนาะ
ลาบนกก็มีแกงเห็ดก็มีครับพี่น้อง
แซ่บอีหลีเด้อเห็นบ่ผู้ใดอย่าสั่ง
ถูกแล้ว ได้หลายคนเลย ถูกแล้ววางซ้ายนี่ก็ได้หลายคน
อ๋อ
โอ้
อิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้ว
อิ่มตัว
โอ้ย นี่ นี่ คันไปกวนคนอยู่ที่หนึ่ง
มากปีละ
สิอิ่มตัวตี
คิดเทียกับบริพอมัน
อันนี้วันกินเลย
บรรยากาศดีครับพี่น้องนี่พาชมบรรยากาศ
ตลาดมันจะไม่
ก็อยากย่างไปอยู่แต่ว่ามัน ฝนตก
นี่ลมของหัวน่ะ
แม่นอยู่บ่ฮึ เขาก็ตะอิ่มครับพี่น้อง พาชมสวน ลมคือหวาน เนี่ยไปฝนที่นี่ อันนี้จะเป็น สวนผักครับพี่น้อง พืชผักสวนครัว ปาดบักฮุง บังหน่วยบักฮุงครับ ซ้ำกันก็พ้องยายอยู่ได้นี่ บักฮุงครับ <laughs> ซ้ำขันกับขาเจ้า <laughs> โอ้มีฮอดดอกบัวดอกบัวอันบัวกินได้หรือว่าบัวอันประดับนี่ครับ
บัวประดับบัวหลวง
บัวหลวง โอ้อันซ่อนบักพริกเพิ่นพี่น้อง
ใส่ดินอะไรก็น่าเอาหัว
มาเบิ่งบักพริกบักพริก ดูนะ ปาดโธ่
ใส่หลายๆประเทศลงในน้ำป่าเนาะ
ย่างยากแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง กล้องก็เลยสั่น อันนี้จะเป็นพืชผักสวนครัวนะครับ พออยู่พอกินแต่ละเนาะอยู่จั่งซี้สำบายเนาะ อันนี้เป็น ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ว่าเอาผ้าบ่มาเฮ็ด ชุบน้ำชุบหยังมาเฮ็ด เฮ็ดกระถางดอกไม้ว่าซั้นเพิ่นว่า
บ่จ้ะ
เอาแพนเบิ่งรอบๆครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ
บ่ค่อยว่างพร้อม
สำบายแต่ละเนาะนะครับอยู่นอกบ้าน บ่รบกวนไผ บ่มีไผรบกวน สำบายใจ
เปิดย้อนหลังมันผู้ใดไปคุยกับมัน
ปลูกกกกล้วยอ้อมหลายๆเนี่ยก็แต่อยู่
เออ
แต่ว่าคือบ่ใครเป็นหมากกล้วย
อะไรอุ้มดิ
ตั้งแต่มาอยู่นี่สิ
ลางคนคนลางคนมันอันนั้นว่าเพิ่นตาปลูกบ่มีเป็น
ได้ถูกเลขจักงวดแล้วบ่ครับ ทันได้ถูกเลยแม่นบ่
บ่ซื้อเทื่อ
หน่วยจักต้นแน่
บ่ฝันอยู่บ่
ไปพุ่นก็คือเก่าล่ะ
บัดนี้ผู้ลางคนปลูกมันมาดูต้นน้อยๆ
บ่มีตัวดีแหน่บ่
เศร้าซื้อเลขแล้วออกเลขแล้ว
งวดนี้งวดนี้ถ้าพี่น้อง
คุณถามผู้ทั้งคุณถามเลข
บ่ <laughs>
เนี่ย
คืออะไร
ไอ้ต้อมดีกว่าเนาะ
มา
เจ้ามานอนอยู่นี่เจ้าฝันจักเทื่อบ่
มันดีวะ
ฝันดีแม่นบ่ เจ้าถูกเลขจักเทื่อบ่
ย่างตกหลุมกับแปรเป็นเลข ต้อมนั่นน่ะสิบอกให้
<laughs>
เบิดบักลาย
เพิ่น
เรียกเสียเบิดหลายพ่อกับเบิดหลาย
เพิ่นเว้าเด้อเลยล่ะยุ้ย เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาอยู่บ้านหลังนี้เมียบ่ใครอยู่บ้านว่าซั่น
นั่น
เมียสอดแจ้งทุกมื้อว่าซั่น
นั่น ว่าจั่งใดก็ปีนี้เป็นไปหลายแม่นบ่ครับ
เป็นไรเป็นไรปีนี้
อ่า
เขา
<laughs>
ตกมาปีนี้เป็นไรแล้ว
เออ
บวงมามาบวงมา
<laughs>
แย่งโคโล
ลูกๆเพิ่นหลายเด้
กินด้วยแล้วเนี่ย
เออ
สอดแจ้งโคโล
แต่ผู้มาหาบ่มีแต่พวกมาหา
อย่างนี้
กินอยู่นี่แน่ไปกินอยู่พุ่นแน่หน่อยก็หา6
เออ
ทุ่มแน่พาไปกินก๋วยจับแน่
เออ
เพิ่นเว้าเลยเด้นี่เพิ่นเว้าอีหลีเด้น่ะ
ลูกๆเพิ่นหลายเด้ปีนี้เพิ่นบ่ได้เต้นเพิ่น มาทางเนาะ
ความจริง
ตะกี้กับมึงหมักอ้วม
ความจริง
ไม่ได้รับไม่ได้นอน
คนละคนคนละคนคนละคน
คุ้มกินแตะเหลา
ตั้งแต่ออกมาอยู่บ้านหลังนี้เมียบ่นอนนำจะขึ้น
ผ่ายไปมองไว้
สอดแจ้งตลอด
ผ่ายไปมองไว้เนี่ย ฝนตกเอามาทำไมครับ
เอาเว้าเรื่องเลขอยู่ได้ยังนี่ งวดสิมานี่เป็นจังไดงวดสิมานี่
โอ้ยแล้ว
ไปพันเหี่ยวมากจัง
เอา ซึกออกมาใหม่ๆนี่งวดสิมานี่ บ่มีในจักโตนี่บ่
ยอดกฐินเท่าไหร่159บ่
เอาอันที่ละหาเก้าที่ละ
หาเก่ามาจากไสครับ
เอาจากกระเทียมมาบ้านเนี่ย
ยอดกฐิน
159
159ครับอันเฉพาะอัน FC โอนมาให้ก็10,550
อืม
ว่า FC นี่ด้วยนะ
ร่วมกันกับ
กับรวมกับบ้านเขาเจ้ากับ 14,359 บาท
นี่ลุย นี่ลุยกับ FC
มี FC นี่ลุยคันถึงหน่อย
ครับ 59
มีแต่ FC ถึงหน่อย แต่ว่าอยู่ในช่องเก็บ
เอาเพิงก็บ่เห็น บ่เห็นเพิง
เพิ่งอยู่นครพนมว่าสิว่ามันสิถาไปงานนำมื้อแลงบ่
ใส่ 50ดอกขาหนึ่งเงิน
หาหนึ่งหาซื้อกับบ่เพิ่มเลย ไปหา
โอ้ย
ใส่50ก็53ออก51
ผมยังซื้อเลขรถอันฟอร์จูเนอร์138ไปซื้ออันเขาดึงให้183 15ใบ เงินหลาย
สิหาไป
15ใบ
ดอกตกกลับ
ออก38
ครับเลขรถเจ้าของ138ไปเปลี่ยนยางรถบัดนี้รถกัดแล่นไปกองกะตันเนี่ย อันไปเปลี่ยนยางเขาก็อันใช้ยางอันบ่เต็มขอบนะลูกแบบว่าเขาสูบร่วม32แล้วเขากับบ่ได้ไล่ยางนะแล่นไปมันก็โยงสีละรถบัดนี้
โอ้
จอดสอบมาน้ำทางมางานนะ เออมันบอกเลขกันละว่าไงซะ เจ้าของบ่ซื้อมาแล้วก็ เจ้าของมิแต่ว่าขึ้นละ15ใบถ้าคือบ่แบ่งยางละ5ใบ5ใบนะ
มันบ่ได้บอกเลขหรอก
เขาละดึง 183ให้เจ้าของก็เลยเอา
คนคิดไปเป็นเลขเบิด
แล้วบัดนี้มันมี138อีกเด้บัดนี้คือเบาเลขรถเฮียแนวซั่น
เม็ด บ่ได้บอกจักเม็ด
อันสิเอามันก็15มันก็15ใบพุ่นเด้โอ้มันก็30บาท
บรรยากาศดีดีพี่น้อง บ้านสวนนิลุยนะครับ ว้ายนี่ เอาต้นกฐินมาไว้บ้านพร้อมตัวนี้ แม่นบ่ครับ
ไหน
ให้ต้นกฐินพร้อมบ่
เนี่ย
นี่
ทอดทอด
ถ้าได้ทอดครับพี่น้องต้นกฐิน กฐินแห้งตัวนี้ นี่อยากไอ้ตอมว่าสิพาไปเบิ่งไก่ครับพี่น้อง มันเจือนทั้งเป็ดทั้งไก่
นุ่มๆก็มีเนี่ย
มีหอนกยุงพร้อมไหมเนี่ย
นี่นุ่มๆนี่เขียว
ฮะ ยุงมายุงอัน เจาะเลือดนกน่ะบ่
บ่เนาะ
บ่ว่าทั้งนกทั้งยุง
นั่นนี่ต้องซื้อเป็นนี่เขียว
มาจักตัว
นกยุงอีหลีนี่บ่นกยุงลำแพนนี่บ่
แมนแมน
เอาแม่อยากได้วะ
ถามอายุอีกครับอยู่รู้จักกันเขาครับเขา
ฮึฮึ
เขาเจ้าตัวละ25,000พุ่นน่ะสั่งอยู่นั่นน่ะ
ยายโอ้อยากได้แล้ว
เอา
ได้แล้ว
ตัวละหมื่นนะ
ขอที่แม่
บ่ถึงเขาลดให้ตะกี้เขาตัวละหมื่นกว่าบาทเขาลดให้
ไม่ยากดอก ถ้าคุยกันกับนิลุยชาแนลนี่
ตัวละหมื่น
ได้สำหรับแม่ได้อยู่แล้ว
ได้แท้ๆ
มัน ตัวหนึงขนสุดละห้อมสวยขนมันอีกตัวหนึงห้อมไทยอีกสองตัวห้อมไทยขน
ไปเลยเว้ยปะไปเบิ่งปะแขกก็ไป
ฮะ
ฮะ
มา เปลี่ยนใจแล้ว
นั่น
อยากได้จี
คันว่าอยากได้นี่มันจื้นปานใดก็ลุยเด้นี่ ไปเบิ่งนกยูงครับพี่น้องมาที่นี่ จื้นปานใดก็มา เบิ่งนกยูงว่าซั่นพี่น้อง
ฝนตกเนี่ยว่าเย็นไหม
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวโอ้มาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาสำบายตัว
อุ้ยตัวใหญ่อยู่
เนี่ยเนาะเนี่ย
โอ้ใหญ่ก็ตัวละ25,000แล้วนี่
พ่อแม่นเลยแล้ว
เออ สั่ง
มันทายขนช่วงนี้แต่ตัวนั้นห้อมขนห้อมเบิดแล้ว
นี่เดี๋ยวนกยูงเพิ่น
ตัวเขียว
เหลือ
อันตัวแม่ตัวนึง
ตัวแม่ก็มีตัว
กินง่ายเลย กินตัวหัวอาหารไก่อย่างเดียว
มันตื่นคนตัวนี้
ตัวแม่นี่คือตัวใดก็ตอนขึ้นตัวมดเลย ขนห้อมสวยตัวนั้น ทายขน
กล้วยหอยทางด้วย
อีทั้งเพิ่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงห่านพี่น้อง
น้ำมันเป็นอย่างที่เป็นสีเขียว
มันห้อมครับแม่ตะกี้กับใส่เลยเด้มันตกลงมาไม่เรื่อยไหม
มันก็ฝนตกมันก็ขี้เป็ดขี้ไก่เลย ไหลลงมา ก็พอดีเป็นอาหารป่าอาหารหยัง
แบบใส่เลยเด้มันตกมาใหม่ก็คุณสิปรับน้ำมาอีกประมาณอาทิตย์นึงมันก็ใส่
มันน่ะมีฮอดงัวงาม
มันเลี้ยงง่ายเด้ คันเลี้ยงก็มีถอดตัวแม่ต้องเอา ซุ่มหน่อยๆให้ ผู้พัน
ฮะ ไก่ฟ้าผู้พัน หน้าดำๆ
ไก่ดำผู้พัน แม่น
นี่ว่าเขาว่าไก่ดำ
ไก่ดำผู้พันใส่ดำพอมันมีพอพันเดียวไม่มีลูกหอมเด้ คนหกตัว
สีดำเลย
กับดำกระดูกดำกระดูกกระดำ
ไก่ดุกดำ
ดำเบิดเลย แม่พอก็มีได้พอพันมัน
ว่ามันเป็นยาได้นี่
คุณพ่อพันอยู่ก็เป็ด
อิหยัง
เขาเอิ้นนกหรือไก่อันเนี้ย
นกยูงบ่มีดอกไก่ยุง
อิหยังวะ
<laughs> มาเบิ่งนกยูงว่าสิได้ไก่แน่ๆเพิ่นว่า <laughs> แล้วก็สิเอาไก่ให้อีหลีซั่นแหละ
วันนึงมันก็ถือ
เอาล่ะพี่น้องบัดทีนี้
15ใบ
กินข้าวอิ่มแล้ว
3 หลัก
วันนี้ที่นี่ก็สิเข้าไป สำนักงานพี่แพ้วอีกคือเก่านะครับผม ไปเล่นน้ำหลานจะข้าวก่อนนะครับผมวันที่นี่สิเดินทาง ไปที่ จังหวัดหนองคายนะครับผมพี่น้องเพราะว่ามีงานหลายอย่างครับพี่น้องทั้งงานบวชงานหยังแน่นะครับผมไป เกี่ยวกับลูกค้าแน่นะครับผมพี่น้องแน่หลายคู่หลายคนไปหลายงานครับพี่น้องเดินทางเรื่อยๆครับผมช่วงนี้ ฝากติดตามนำกันเรื่อยๆนะครับผมสิพาไปไสแน่นั่นนะครับผม ขอบคุณ FC เก่านะครับผมยินดีต้อนรับ FC ใหม่ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้นำเด้อนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับผมอุ้มลี่อภินันท์สวัสดีครับ
เพิ่นถือ6 ล้านเพิ่นมาให้4